สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องกัส Channel นะครับ ผมจะมา spoil Skibidi Toilet EP ที่17 part ที่1ถึง4โอ้ ไป เริ่ม part ที่1มา ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ทุกคน ผม ตากล้องของเราจะเป็น cameraman ตัวใหญ่นะครับ large cameraman นะ มี large cameraman ที่พก RPG ด้วยเนี่ย cameraman เดี๋ยวไป หยุดนะครับ แล้วผมเคยเห็นตากล้องหยิบ RPG มาครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเลย แล้วตากล้องเนี่ยจะยิงไปสวนนะครับ แตกเลย แล้วจะมี Police Skibidi Toilet นะครับมานะ แล้วจะมา แล้ว cameraman ก็ เนี่ย เดี๋ยวนะครับ ดูหน้า police เดี๋ยว เผลอไปเลย เลย ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขอโทษนะ ตากล้องของเราก็ผมชอบเรียกตากล้องนะครับตากล้องของเราหยิบ RPG คู่มาแล้ว Police จะเป็นไงต่อ วิ่งสวนหลบ แต่หลบไม่ได้ครับ กระโดดลงมาแบบนี้เอาไง อ้าว แล้วเพื่อนของเราจะเห็นอะไร แล้วหยิบ RPG คู่มา นี่ Police Toilet แตกครับ เอ้ย ไม่ใช่ผมว่าอะไร เฮ้ย แล้วถังพิษปริศนาก็ได้โผล่มานะครับ ไปดูกันต่อไป แล้วตากล้องของเรา
นั่นครับนั่นแตกไปไหม
ตากล้อง เรา มาหยิบ RPG คู่ยิงใส่นะครับ แล้วจะมาปรากฏตัวเป็นตัวนะครับดูกัน จะเป็นมาเฟีย Skibidi Toilet นะครับ เคยของมาแล้ว EP ที่ 28 นะครับ มาดูกันต่อเลย แล้วมีถึงเส้นที่ไหนก็ไม่รู้นะ แล้วทางกล้องของเราจะปรากฏให้เห็นพี่สกิป พี่รองของเราก็คือพี่ ไททันสปีกเกอร์แมนนะ พี่รองมาแล้วพี่ใหญ่ก็ต้องมาด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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  ฮะ มันเอาเลื่อยมาเชื่อมต่อกันแบบอ๋อได้ครับ อ๋อแขนพี่ ไททันคาเมล่ามันจะมีสายไฟอยู่ไปต่อกันเลย ไม่ได้แขนมาใหม่ใช้เลยเลือดขาดนะครับ เอาแล้วเข้าหลัง แล้ว แขนตบเลยครับ ไม่โดนกระสุนของพี่แดงของเราอีกมือเลยครับ สายแป๊บ โดนตบครับ ผมจะไม่หยุดแล้วนะครับ แล้วตัวอะไร ขึ้น เป็นไททันวิทยาศาสตร์นะครับ หรือไททัน แล้วมันมีบอกว่าบิวเขา นะครับ แล้วพี่แดงเปิดก่อนแล้วเป็นไงครับ เอาแล้วเป็นใครครับเนี่ย โอ้เดือดโอ้ เดี๋ยว สอบครับ ยิงทำมาแล้วครับทำไม เอาแล้วปืนหายครับ เอาเฮ้ยเข้าไปครับอุ้ย อุ้ย หน้าแดงครับเอาแล้วหยิบอาวุธมาเอาครับเฮ้ยสาดนะ อุ้ย เฮ้ยพี่ตบมา เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย พี่ยูโตะบอกว่าเออเอ้าพี่ยูโตะเอ้า พี่ยูโตะเอ้ยฟัง เฮ้ยพี่คนล่าเก็บมาไม่นะ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย จะบอกนะว่าไม่นะ โอ้ยทุกคน อย่าบอกนะว่า ฮะ เอาดี เอาพี่แดงมาจับ มาบอกตัวเองเอ้า เลือดต่อ แล้วพี่แดงเอ้าเอามีดเสียบ มีดหักเอาไม่ใช่เลื่อยหัก เลื่อยหักเลยมันสะกดจิตเอ้า อุ้ย จะเข้าใส่เอ้าพี่ใส่ของเรา เอ้าหัวเราะ เอ้า ตาของเราหยิบ RPG คู่ไปยิงครับ เฮ้ยเขาเหลืออะไรเข้ามา เฮ้ย ไททันทีวีแมนเหรอ เฮ้ย จีแมนจะหนีนั่นไง นั่นไง โอ้ย มาแล้วโอ้ยดาบอย่างเท่ แล้วโหดาบมาก่อนเมื่อกี้เห็นจากจอทีวี แล้วเรามีแสงอยู่ฟ้า เฮ้ยมันขยับ แล้วปล่อยล้างสายตามแล้วอุดโอ้โห หนังตึง โอ้ย โอ้โหผมว่าน่าจะเป็นตัวปลอมนะเนี่ย เออน่าจะใช่นะตัวปลอมเพราะมันมีสายฟ้าอะไรไม่รู้ นี่ โอ้โห ไททันทีวีบอกว่าอย่า นะ เฮ้ย แป๊บ ที่มันกี่ตัว ฮะ เดี๋ยว ดู ที่มันกี่ตัว ที่มันกี่ตัวดู ที่มาหนึ่งสองสามตัว เราปลอมเลยเนี่ย ในสามไททันจะบวกเอาไททันมีแมนบวกก่อน อ๋อแล้วพี่แดงของเราต้องบวกอีกด้วยเหรอผมก็ต้องใจดี เออ มันดาบฟักบูม มีข้อมูลบอกว่าจะมีด้านหลัง เฮ้ย อันนี้ว่าตัวปลอมแน่นอนเออใช่ มี ตัวปลอมเนี่ย นะ อุ้ยลูกแม่หัว เฮ้ย ไม่เห็นบอส แล้ว พี่ก็แมน มานะ เฮ้ยพี่คิริโตะเร็ว พี่คิริโตะ ตายง่ายตายยากจริงๆพี่คิริโตะน่ะ โอ้โหอยู่มาทุกตอนนะตั้งแต่ตอนหนึ่งนี่ หยิบไอ้คู่ใจเอ้ยคู่ใจ พร้อมบวกเลยนี่พร้อมบวก ก็จบลงไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 1ถึง 4นะ ผมจะลงคลิปนี้เรื่อยๆเดี๋ยวผมขอนำเสนอ ช่องนี้หน่อยนะครับ นี่หลายช่องนะครับ ผมขอแนะนำช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ ช่องนี้นะครับสนุกเกินนะครับ เข้าไปอย่างสนุกเลยนะครับ แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับ เขาเป็นภาคเสียง ไทยนะครับโคตรหนุกเลยนะครับ ผมกดติดตามเขาอยู่นะครับ นี่คนนี้ก็สนุกนะครับ เขาจะแปลนะ แล้ว คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ